สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับกวางอีกแล้วนะคะ วันนี้กวางอยู่ที่งาน อาร์ เอ็ม เอ X HAMER นะคะ เนื่องจากว่าทางโชว์รูมเรานะคะ ได้จับมือกับ X HAMER ค่ะหรือ HAMER นั่นเองนะคะ เป็นชุดแต่งเหล็ก เดี๋ยววันนี้มีอะไรมาโชว์ในงาน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ คันแรกเลยค่ะ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ นี่แต่งหล่อๆดุๆเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ คันที่สองค่ะ เป็นตัว Ranger Wildtrak ตัว วี หก นั่นเองนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งเหล็กค่ะ เดี๋ยวไปชมกันต่อไปเลยค่ะ นี่เลย เป็นเจ้า Stormtrak นะคะ เป็นไงคะ พอใส่ชุดแต่งเหล็กแล้ว ดุดุเดี๋ยวไปชมพี่ใหญ่กันค่ะ มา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  นี่เลยพี่ใหญ่บึกบึน บึกบึนไหมคะ ยังไงนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ มาพบกับกวางได้ที่ปตทกล้วยน้ำไทยพระรามสี่นะคะ มีโปรโมชั่นมากมายนะคะ ส่วนลดถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หรืออยากได้พร้อมชุดแต่งเต็มแบบนี้นะคะ ทักมาหากวางนะคะ